เรามาดูประโยชน์ของแผงไข่กันนะครับผม แผงไข่สามารถทำเป็นแปลงผักได้นะครับ อันนี้ผมก็ลงไปแล้ว <coughs> อันนี้เขาเรียกหอมบัว ผมลงผักอยู่สองอย่างนะครับ คือผักชีกับหอมบัว มีง่ายผมก็มีแผงไข่ คือบ้านไข่ก็ทำอาหารกล่องขายตอนเช้า มีประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีดินปลูก ผมใช้ดินปลูกอยู่2ถุง ดินปลูก2ถุง ถุงละ20 บาท ผมใช้ทั้งหมด14แผง 15แผงทำ อันนี้ผมทำไปแล้ว อันนี้ทำได้5วัน ตัวนี้ทำ5วัน อันนี้เพิ่งทำไปเมื่อวันอาทิตย์ เราต้องดูนะครับผม คือต้องใช้พื้นที่ให้ถูก ถ้ามีแผงไข่ก็อย่าทิ้งนะครับผม ประโยชน์มันก็มี